อย่างพี่เป็นไขมันพี่ปวดหัวเนี่ยแสดงว่าไขมันในตัวพี่เยอะพี่มีน้ำตาลในเลือดสูงนะคะพี่ต้องเอาไขมันหรือน้ำตาลในเลือดสูงอยู่ที่อยู่ในหลอดเลือดของพี่ออกนะคะสูตรของยุ้ยมันจะเป็นชาที่ละลายของเสียในเส้นเลือดนะคะน้ำตาลหรือไขมันหรืออะไรเส้นเลือดที่มันเหนียวมันหนืดทำให้เส้นเลือดพี่แน่นพอเส้นเลือดพี่แน่นแล้วระบบร่างกายอ่ะเลือดมันต้องไปเลี้ยงสมองนะคะเลือดพี่เดินผ่านไปไม่ได้เงี้ยค่ะพี่ก็จะมีอาการปวดหัวความดันขึ้นนะคะเพราะเลือดมันยังแข็งยังเหนียวยังหนืดอยู่ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาของยุ้ยคือทำยังไงก็ได้ให้เส้นเลือดของพี่อ่ะมันอ่อนตัวแล้วก็เอาของเสียในเส้นเลือดมันออกนะคะวิธีการทำให้เส้นเลือดของพี่อ่อนตัวก็คือวิธีการนวดนะคะดังนั้นการกินภู่หลานของยุ้ยหรือชาเนี่ยยุ้ยจะบอกลูกค้าทุกครั้งนะคะเกือบจะทุกคนเนี่ย ต้องไปนวดการนวดเพื่อทำให้เส้นเลือดมันยืดยืดหยุ่น นะคะแล้วเวลากินชาเข้าไปค่ะชาตัวนี้มันจะไปละลายนะคะหรือล้างเส้นเลือดของเราให้มันเอาพวกไขมันแข็งๆออกเนาะน้ำตาลหรือว่าพวกหินปูนตะกอนต่างๆให้ละลายออกนะคะถ้าพี่ไม่นวดเนี่ยมันจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นผลถ้ากินแต่ชาอย่างเดียวมันก็ค่อยๆล้างค่อยล้างไปแต่ถ้ามันมีวิธีการนวดหรือหรือกระทุ้งพิษหรือว่าทำให้เส้นเลือดมันนิ่มอ่ะมันจะออกได้เร็วนะคะอันนี้คือวิธีการล้างพิษข้อที่สองนะคะ พี่ก็ต้องไปปรับอาหารคนที่มีไขมันในเส้นเลือดสูงเนี่ยถามว่าตัวเองเนี่ยกินพวกไขมันเยอะไหมนะคะพวกแป้งขนมจีนกินบ่อยไหมนะคะก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวข้าวสวยต่างๆมันก็เป็นแป้งเหมือนกันเนาะให้ลดการทานลงนะคะขนมจีนเนี่ยไม่ต้องกินบ่อยนานๆกินทีก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะคะขนมปังเบเกอรี่เหมือนกันแล้วถามว่าทุกวันนี้พี่ยังกินผลไม้หวานอยู่ไหมถ้าพี่ยังกินอยู่ยังไงมันก็ไม่ลงเพราะว่าน้ำตาลจากผลไม้มันจะเข้าไปสะสมเป็นไขมันนะคะดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาของยุ้ยคือหนึ่งพี่ต้องต้องไม่เอาอาหารที่มันก่อโรคเข้าไปสองพี่ต้องเอาของเสียในเส้นเลือดของพี่ออกแค่นั้นเองถ้าตอนนี้พี่ยังกินเหมือนเดิมพี่ก็รับพิษเข้าไปเข้าไปพี่จะกินยี่ห้อไหนเนี่ยมันก็จะไม่เห็นผลมันจะดึงกันนะคะหนึ่งปรับเรื่องของอาหารก่อนนะคะสองถ่ายพิษเลือดนะคะก็สามารถทานได้ทั้งชาและแคปถ้าพี่กินชาตัวชามันจะไปละลายของเสียในเส้นเลือดให้มันโล่งมันโปร่งแล้วแคปซูลพี่กินเสริมเข้าไปอาทิตย์ละครั้งสองครั้งเพื่อกระแทกหรือว่าละลายของเสียพวกนั้นกัดหินปูนกัดยูริกให้มันออกอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ต้องกินบ่อยตัวนี้มันเป็นยาร้อนถ้ากินแล้วรู้สึกว่าร้อนวูบวาบนะคะหรือปวดเนื้อเนื้อปวดตัวปวดหัวแสดงว่ามันแรงเกินไปก็ให้ลดการทานลงหรือว่าเว้นวันสองวันสามวันกินทีหนึ่งนะคะกินให้ถูกต้องเนาะ